วู้
ไอ้เหี้ยมึงตำแหน่งดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออ วู้โอ้โหโอ้โหเว้ยมาดิ
ไอ้เหี้ยดีมนี่ไอ้เหี้ยขาตายจริงนะไอ้เหี้ยมึงตรงนี้ตลอดเลย วิ่ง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 เรายังรอดอยู่วิ่ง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 ไปเขตเขตนู้นเขตเขียว ฝั่งนู้นเรายังได้อยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าผาเพื่อน
โดดที่ลงลงน้ำไม่ตาย
ไอ้เหี้ยหน้าผา ลงไปทำเหี้ยอะไรแล้วมันไม่ได้ลงน้ำมาดินี่ไง
ลงน้ำโดดลงน้ำ เฮ้ยกูเก็บสามเว้ย
ไอ้เหี้ยตำแหน่งเกิดอย่างเหี้ยเลย ดีมไอ้สัตว์ใช่ปะเนี่ย
เออโคตรแจ๋ว
มันใช่ปะเนี่ย
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายและคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดี เด็กๆควรรับชมรับฟังอย่างมีสติทุกครั้ง
อ่าอยู่แนวหน้า
เฮ้ย โอ้ย นัดเดียว มันแม่นจังอะหนุ่ม ช่วยด้วยเพื่อน ไม่มีใครคิดจะขึ้นมาช่วยกูเลยเฮ้ยหมอวิ่ง หมอไอสัตว์ หมอไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
หมอไอสัตว์
วู้ มันดีดยังไงไม่รู้ปืน โอ้ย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 
โอ้
ยิงเนาะ
เราต้องกลับเราต้องเราต้องไปเดฟแล้ว เราต้องไปเดฟ
ใช่เหรอ
ใช่เราโดนยึดแล้วไง
จัดมา
ฝั่งนู้นเก่งอยู่นะ เฮ้ยแต่เกม
นี่น่าจะสไน
เกมนี้เราไม่แพ้หรอกว่ะว่า หัวแตก ต้องหันไปอีก โอ้ไม่โดน โดนแหละแต่ไม่ตาย
อยู่ไหนวะ
โอ้ไกลเกิน
ร้อย
กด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 โอ้ยมันเห็นกูแล้ว
โอ้ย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 
ใครมัน
ฐานซีโดน
ใครยิงวะโอ้โหมึงยิงจากตรงนี้
โอ้ฐานซีโดนแล้วน่ะ
เอฟอยู่นี่ไง ไม่เห็นใครเลย มันกำลังจะมา เอ้ยมึงยิงใครวะ เพื่อนมีตัวไหนหลุดรอดมาบ้างไหม
ฮะ โคตรมันโคตรมัน วู้
ไอ้เหี้ยมึงตำแหน่งดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออ วู้โอ้โหโอ้โห มาดิเข้ามาดิ นี่ไงยิงทีต้องสับสิบทีไง
โอ้โห แล้วมีกระสุนโอ้โห แล้วมีกระสุนเติมด้วย
วู้เข้าหัว
โอเค
เข้าหัวครับเข้าหัวครับ
โอ้โหมุมดีเกิน
ใครรัดวะ
ไปไหนวะ
อุ้ยมา
แม่งกูได้ assist รัวๆเลยไม่ได้ฆ่าเลยกู
ว้า
เอาหัวแตก กูว่ามันแค้นมุมนี้เรามากเลยแล้วจริงๆ มึงว่ามันแค้นว่ามุมเนี้ย
ได้อยู่
เฮ้ย
โอ้ยล่วงข้างล่างเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยว่ายน้ำมาเต็มเลย เห็นปะ
ไอพี่เราคุยกันได้
มาหาหัวแตก
เราคุยกันได้
โอ้โหหัวแตก ชื่อมันแค้นมันปาระเบิด มันแค้นจัด โอ้ยเฮียแม่งแม่งแค้น
โอ้โห snipe โอ้โหไม่เอา snipe มายิงกูเลยไอ้ โอ้ยแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอวะเอ้ยช่วยกูหน่อยดิพ่อหนุ่ม
แค้นแค้นเป็นกูกูก็แค้น
พ่อหนุ่มช่วยกูหน่อย กูอยู่ตรงเต็มกระสุนน่ะกูอยู่ตรงที่เต็มกระสุนไอ้หมอมาช่วยนะมีหมอมาช่วยนะพี่น็อต
กูช่วยอยู่
ว้าว
หัวแตก
แค้นจริงก็เอา snipe มายิงกูเลย
อืม หัวแตก
โอ้ย เฮ้ยมันขึ้นมาบนข้างบนฐานแล้วแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนชูอีกแล้ว ชื่อเพื่อนมึงโหดมาก โอ้ยโอ้ยใครยิงวะโอ้ เฮ้ยมันยิงได้ไงอ่ะ
มันอยู่ฝั่งโน้นมันอยู่มันอยู่บนภูเขา
ไม่ไม่มาอยู่ข้างล่างมันยิงได้ไงวะ ถอยก่อน
โอ้โอ้พี่พี่เราคุยกันได้ พี่ไม่เอาดิพี่ไม่เล่นอย่างนี้ดิ
โอเค
ตายซะตายซะไป ตายซะไปบนภูเขาที่มันยิงจังเลยใจนั่นอยู่ไหน มันก็ขยันขึ้นไปเนาะชีวิต
แม่งพยายามจะบุกให้ได้เลย <laughs> เราก็แบบตำแหน่งโคตรดี โอเค headshot
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยใครมันยิงทางไหนวะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ย กูมันวางเกิดไว้แถวนี้แน่เลย โอ้นั่นนั่นโอเค ระวัง ระวังมันขึ้นมาแน่ ไอ้เหี้ยดีมนี่ไอ้เหี้ยขาตายจริงนะไอ้เหี้ยมึงตรงนี้ตลอดเลย โอเค
กันกันขวาด้วย
แน่นอนเพื่อน โอเค ได้ assist
เฮ้ยขวาเข้าโอ้โหหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยเหี้ย
หลังเข้าไอ้หนุ่มมีคนนอนอยู่ตรงแทงตรงแทงตรงแทง
เห็นแล้ว ไอ้เหี้ยข้างนอกโคตรมันเลย ไม่อยากมาอยู่เลยเนี่ย
เอากูวางเกิดแล้ว
ไอ้คิดแล้วออกไงวะ
วางแล้ววางเกิดแล้ว
ไม่ข้างนอกน่าจะโดนไปแล้วอืมข้างนอกโดนไปแล้วต้องสู้ข้างในแล้วข้างในไม่ค่อยมันเท่าไหร่ ไม่ได้แหละผมไม่ไม่อยากสู้ไม่ชอบแคบ ไอ้เหี้ยทางออกอยู่ไหนอีกวะเอ้ยโอ้โหรถถัง
Detecting!
โอ้ยเหี้ยตอนปืนเหี้ย ดีมเรือ โอ้ยเราจะยิงเรือยังไงเนี่ย
เชี่ยไม่ไม่ตายสักทีพอเวลาไม่ยิงกูไม่ยิงกูเอายิงกูเอา
ดีมดีมกูจะบอกธนูมึงยิงเรือหรือพวกยานพาหนะได้นะมันจะขัดข้อง ถ้ามันวางจุดเกิดไว้อะนะ เฮ้ยกูว่าหาหา
เออมันยิงไหนวะ ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังมึงนี่ ลงข้างล่างไหม
ข้างล่างเนี่ยไอ้ฐานจรวดนี่ว่ะ
ลงล่างเหรอเพื่อน
เฮ้ยชิบหายละฐานโดนยึดละ
ต้องหลบหนีแล้วอะ
เราเราไม่รอดแล้วว่ะ ใช่
อืมไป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 วิ่งเลย วิ่ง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 
เดี๋ยวแม่งเกิดกันมาแบบว่ากระจุก
วิ่ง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  วิ่ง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 เรายังรอดอยู่วิ่ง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 ไปเขตเขตนู้นเขตเขียว ฝั่งนู้นเรายังได้อยู่ โอ้โหคิดน้ำผาเพื่อน
โดดดิลงลงน้ำไม่ตาย
คิดน้ำผา เดี๋ยวลงไปทำเหี้ยอะไรแล้วมันไม่ได้ลงน้ำมาดินี่ไง
ลงน้ำโดดลงน้ำ ตายปะ
ไม่ตาย
กูโดดลงน้ำมามันอยู่ไหน
มันต้องดูว่ามันจะออกมาจากทางไหน
ข้างบนแล้วหนึ่ง
โอ้โหมันออกมาแล้ว โอ้โห
เรียบร้อยเสร็จ เรียบร้อยเสร็จสอง
โอเคคุณได้
เสร็จสอง
อย่าให้มันออกมา
โอ้ยกูตายซะกูตายซะไปกูตายซะ
อย่าให้มันออกมา กูตายซะคือเหี้ยอะไร
Let me detect first.
เฮ้ย
กระสุนก็ไม่มีว่า
เพื่อนเราแม่งห้าวจังวะ
กูก็อยากวิ่งเข้าไปนะถ้ากระสุนกูมี เฮ้ยมีเดี๋ยวมีเฮ้ยพนมออกมาอีกตัวนึงออกมาอีกตัวนึงมึงคอยดูนะเดี๋ยวมันจะวิ่งออกมาออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เพื่อนเราแม่งวิ่งแบบ ตรงไหน
ไม่มีกระสุนหรอกกูต้องหากระสุนก่อน
โอเค
ถ้ากูได้กระสุนเมื่อไหร่กูจะวิ่งเข้าไปข้างในอะ
S S S โอ้โหตายเลยเพื่อน
เราใกล้
ชุบได้นะตรงเนี้ยถ้าตำแหน่งเนี้ย
กำลังไปกำลังไป
ถ้าตำแหน่งเนี้ยชุบได้เลย
Be sharper. We don't have time.
ระวังระวังซ้ายนะมันกำลังน่าจะขึ้นมาแล้ว ที่มันมาก มีหมาตัวไหนขึ้นมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูสแกนให้
โอเค
Wait for my intel.
มีหนึ่งตัว
คือมันมันไม่เข็ดสักทีวะทำไมมันอยากจะขึ้นมาจังวะตรงเนี้ยกูไม่เข้าใจ
หนึ่ง หนึ่งตัวในฐาน
กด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  โอเคหัวแตก เก็บปืนเก็บกระสุนกัน เอ้ากระสุนไปไหน มีกระสุนปะวะ
ไม่มีกูอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
กล่องนี้มันไม่ใช่กระสุนหรอก กระสุนหมด
มึงดูเลยกูเข้ามาในรูแล้วเฮีย
กูไปหากระสุนแล้ว ต้องไปหาจากหมอมีแต่แอสเซล อ่านี่ไง
เฮ้ยกูเก็บสามเว้ยเฮ้ยเข้ามาดิ ไอ้ยังไม่โคตรกินเลย
อืม อ๋อ เยี่ยมมุมดีจัด โอ้แขน สู้เหรอสู้เหรอ เอ้ยว่ามันขึ้นมาแล้ว โอ้ยิง โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าฐานมาเลยเหรอ
เออ
เข้าไปทำไม
กูสแปมอยู่เนี่ยเป็นสิบตัวแล้ว
ลอยหลังฮะ
เฮ้ยข้างหลังเข้าอ่ะ โอ้ย
โอ้โห อะไรรถถังโอ้โห มึงเข้ามาในนี้เลยเหรอ
เฮ้ยพนมมันวิ่งเข้าไปฐานเราแล้วตัวหนึ่ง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 
เชี่ยมึง กูเห็นเนี่ยไม่มันเข้ามาทั้งรถถังเลย <laughs> มึงอย่าใช้คำว่าตัวหนึ่ง เดี๋ยวดิ ไอ้เหี้ยตำแหน่งเกิดอย่างเหี้ยเลย ดีมไอ้สัตว์ใช่ปะเนี่ย
เออโคตรแจ๋วอ่ะ
มันใช่ปะเนี่ย
บอกให้ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยซุป กูว่าตำแหน่งดีอยู่นะ ทำเป็นเล่นไอ้เหี้ย เห็นหมดเลย ไป โชว์ฝีมือก่อน อี สองเนี่ย
ที่สองอ่ะโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป เห็นบนสะพานตัวนึงอ่ะ มาแล้วผมมาแล้วอยู่ในฐานอยู่ในฐาน
เออดีมดีมดีมเพียบเพียบ
ตรงไหนอ่ะเทียบอ่ะ
มันไม่รู้อะฆ่าไปแล้ว ยึด E ให้ได้ ยึด E ยึด E
เรียบร้อยเสร็จหนึ่ง
เฮ้ยมันออกมาจากรูมึงอะเต็มเลยมันออกมาจากรูมึงเต็มเลยเพื่อน
บนสะพาน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอเค เฮ้ยน้ำ โอเคโอ้โหดีมทุบได้ไหมตรงนี้
ไหม
กูอยู่ใต้หลังต้นไม้ มึงโดดมาเจอกูเลยเออกูยิงสู้กับไอ้เหี้ยอุโมงค์
เราช่วยเราช่วย
อีได้ไหม อีได้คืนแล้วเนาะอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะระเบิดเหรอ
มันสั่งขีปนาวุธ
เฮ้ยชุบกูหน่อยดิกูอยู่ตรงไหนอยู่พอดีเลย เอาไม่ตายเลยเหรออะไรวะ
กูดาว ตายเลยมันตายเลยชุบไม่ได้ถ้าถ้าโดนขีปนาวุธ ไม่เป็นไรเราเกิด อี สองได้อยู่
เกิดที่เดิม
ดิมเฮ้ยเฮียดิมซุ่มตรงนั้นเลยเหรอเออดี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 
เฮ้ย
สะพาน สะพานเยอะมากสะพานเยอะมาก
Detecting.
เอ้า มันเรียกได้สองรอบเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยกูงงมันเรียกได้สองรอบเลยเหรอ เฮ้ยมันเพิ่งเรียกไปเองอะไรอ่ะ
ชนะเว้ย
แพ้ไปเนี่ยอ๋อชนะโอเค โอ้ยเหี้ยโคตรเดือด
ไม่ได้ดู score kill เลยนะ
กระดูกยังก๊อกก๊อกก๊อก อ่า อุ้ยเป็นเกมสุดท้ายที่มันมาก ยัดเคเรา best team ว่ะใช่ปะยัดเค best team
เจ เออกูฆ่าไปเจ็ด
นี่ดูไว้ไอ้น้อง
เจ็ดสิบหกตัว